ซีรีส์สุดท้ายของเอ่อไพ่เสี่ยงทายประจำเดือนกรกฎานะคะ เกี่ยวกับการงาน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าการงานในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไป ก่อนดูก่อนดู อย่าลืมนะคะ ขอหัวใจให้กันบ้างนะ จะได้มีกำลังใจดูไพ่ให้กันทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการงาน ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร คุณเลือกหน้าไพ่เลยมีทั้งหมดสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เบอร์หนึ่งเนี่ย การงานของคุณตลอดทั้งเดือน เดือนกรกฎาคมนี้ จะมีหลากหลาย มีหลากหลายฤดูให้เราได้สนุกกันกับการงานนี้นะคะ ฤดูหนาวใบไม้ผลิ ฤดูร้อนใบไม้ร่วง ก็คือ อ่ามอง มองในแง่ดีเนี่ย คุณจะได้สนุกกับการทำงานนะ มีเรื่องราวมาให้ได้ ให้ได้ทำ ให้ได้แก้ไขปัญหา มีทั้งตอนที่มันหนาวเหน็บ มีทั้งตอนที่เหมือนกับดอกไม้แรกแย้ม มีทั้งตอนที่กำลังรุ่งโรจน์รุ่งเรือง แล้วก็มีทั้งตอนที่ใบไม้ร่วงอาจจะเหนื่อยหน่ายสักหน่อย ก็ทุกอย่างรวบรวมอยู่ตลอด ในเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะ สำหรับการงานของคุณนี้ เรียกว่าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเนี้ย ชีวิตคุณจะสนุกหลายรสชาติเลยทีเดียวสำหรับการงาน ถ้าใครที่การงานมัน มันจืดชืดมันน่าเบื่อเนี่ย เดือนกรกฎาคมเนี้ยได้สนุกได้แน่ ได้มีเรื่องราวให้ ให้ เอ่อ ให้เรา ให้เราได้ใช้สมองแล้วกัน เอาฝึกให้ ให้เราได้ใช้สมอง ให้ได้ ให้เราได้ใช้วิชาที่เราบ่มเพาะมาเนี่ย ทั้งหมดทั้งสี่ฤดูเลย ก็ขอให้สนุกกับการทำงานค่ะ เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรงนะ เป็นเรื่องของความปกติของชีวิตนะ ก็มี หลากหลาย หลากหลายสถานการณ์ หลากหลายอารมณ์มาให้เราได้ พบปะใน ในการทำงานตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมค่ะ สำหรับคนที่เลือกเบอร์สองนะคะ เลือกเบอร์นี้เนี่ย ดูภาพชัดๆนะคะ ภาพ ภาพแสดงถึงความ ปรีดา มีความสุขนะคะ กำลังจะเนี่ยลอยขึ้นไปพร้อมกับผีเสื้อเลย แล้วก็ในสายเนี่ยก็จะมี มีถ้วยอยู่ มีถ้วยอยู่ จะเป็นถ้วยนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เป็นที่รักนะ เป็นที่รัก เดือนกรกฎาคมเนี้ย งานที่คุณทำเนี่ย เรียกว่าเข้าตา เข้าตากรรมการแล้วกัน เข้าตาเจ้านายเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนใต้บังคับบัญชาทุกคนน่ะ แฮปปี้ แล้วก็ทุกคนช่วยส่งเสริมคุณจะให้คุณ ขึ้นไปถึง ไปถึงฝั่งฝัน เอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีโปรเจกต์อะไรต้องทำเนี่ย ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือคุณผลักดันคุณ สิ่งที่คุณหวังหรือว่างานที่ต้องทำเป็นทีม ขอบอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมเนี้ยทีมแน่นมาก ทีมแน่นช่วยกันทำช่วยกันทำงาน แล้วก็ประสบประสบความสำเร็จด้วย ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างมีความสุข แล้วก็เนี่ยไปบินไปพร้อมกับผีเสื้อเลย ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้ เดือนกรกฎาคมเนี่ยมีสิทธิ์มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นนะ เพราะว่ามาแล้ว Queen of Wands นี่คือว่า ได้ได้ เป็นตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งที่แบบโตขึ้นเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าในแง่ของคนที่ ทำงานหนักมานาน แล้วก็เจ้านายเห็นแล้วแต่ยังไม่ ไม่แสดงท่าทีอะไรสักทีเนี่ย เดือนกรกฎาคมนี้คุณจะได้ได้รับการโปรโมทขึ้นเลื่อนขั้นขึ้นแน่ๆ หรือว่าหรือว่าเอ่อสิ่งที่รอมานานอะไรเงี้ยก็จะได้เดือนนี้นี่แหละ อะไรที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองของหน้าที่การงานเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นได้เลื่อนตำแหน่ง แต่หมายถึงจะได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ย ไพ่มันออกมาแบบนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมนี้สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่จะทำให้ หน้าที่การงานมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยมาแล้ว เพราะฉะนั้นรอดูเดือนกรกฎานะคะ งานของคุณจะเริ่มมั่นคงแข็งแรงขึ้น แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ การงานของคุณเนี่ยอาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ มีเรื่องต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องเด็ดขาด และเป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่สบายใจที่จะต้องทำด้วยซ้ำ แต่คุณจะต้องดึงความ ความเป็นคนเด็ดขาดออกมา แล้วก็ตัดสินใจที่จะต้องทำมัน ต้องทำด้วยความเด็ดขาดแล้วล่ะตอนนี้ เอ่อ ถ้ามันมีเรื่องเข้ามานะคะ จำไพ่ใบนี้ไว้ก็แล้วกัน จำหน้าของนางไว้ คุณจะต้องเด็ดขาดนะ ถ้าปกติเป็นคนนุ่มนวลอ่อนหวาน คราวนี้ต้องดึงภาคของความดุดันออกมานะ ดุดันแข็งกร้าวออกมา อ่า ตัดสินใจให้ ให้เด็ดขาดไปเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยน่าจะดีสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องมาเนี่ยคิดถึงภาพ คุณคนนี้เข้าไว้ว่าต้องเด็ดขาดต้องจัดการมัน โอเค
จบลงไปแล้วนะคะ หมดครบหมดแล้วนะคะ ทั้งสามซีรีส์ก็คือความรัก การเงิน การงาน ถ้าวันนี้ใครดูการงานไปแล้วเนี่ย ตามกลับไปดูการเงินกับความรักได้นะคะ ในหน้าเก่า ขอบคุณมากค่ะ